อยู่กับช่องย่าอาชินะคะ วันนี้ก็มีรำนะคะ 29 นางรำนะคะ
ป้านิดบ่
ร้อนเท้าอ่ะ
บน บน เดี๋ยวอ่านก่อน บนเพนเลย ป้านิดบนเพนเลย แล้วอันนี้แล้วบนเรื่องอะไรเนี่ย อ่านให้ย่าฟังว่ามันบน เขาสำเร็จเรื่องอะไรนะลูก สุขภาพแข็งแรงบ่ สุขภาพแข็งแรงบ่
ประทานพร
ประทานพร ขอพร อ่ะ ได้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชย ชย ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชย ชย ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชย ชย ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุ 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 16 ปีฟ้า 15 แผ่นดิน 14 ปีบาดาล วันนี้ข้าพเจ้าพร้อมกับนางรำทั้ง 29 นางรำมาเป็นตัวแทน มาเป็นสะพานบุญให้คุณป้านิดนะคะ เนื่องจากคุณป้านิดขอพรจากองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ขุนสุวรรณคาม ย่าโสมศรีปุรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ ขอให้ป้านิด ครอบครัวป้านิดจงมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้การงานและการเงินของป้านิดก็ขอให้ลื่นไหล ขอให้ป้านิดโชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุ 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 ต่อให้มันเต็มค่ะ ต่อให้มันเต็ม คนเดิน
เตี้ยนะ เราอยู่ตรงนี้
แถวนี้ค่ะ แถวนี้ จิ๋ว
ได้บาททางนั้นมันก็
ไปแม่เจ้าเข้าไปแม่
เข้าไปทางไหน
เข้าไปแถวนะ
ครบเลยดิ ครบดิ
เอาไปน้ำน้องไอ้มินเลยบอก
มินมา
มิน มินมา
มาอยู่กับพี่มนต์เร็ว
อยู่กับพี่มนต์น่ะ มีการขนม
คนชี้อยู่ เดี๋ยวไปอยู่เองก็ได้
ใช่
ขยับลงไปยังไงคะ
คนสุดท้ายเลยนะ เดี๋ยว มายืนเด้อ อย่าไปยืนนะ นี่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นยอไหว้ บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหวสมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ 10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยน้อละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อ มือ 10 นิ้วลูกยื่นน้อม ย่อขึ้นใส่ดอกเกศา ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิ้น เทวดาให้มาลำ แต่งบายศรีขึ้นตั้ง หมากพลูพร้อมดอกพร้ำกันท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อ มีนางรำดอกนางฟ้อน ย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อ ฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้นั่นบ่อนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใสให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยองสอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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 ละเพราะว่าเท่านั้นย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานีประทับดงจำปา นี โอ้ยนอชาย เพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดพรากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสกลเนานอนยัง บายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม เช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชาย ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจซุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นหนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้ายเอ่ย
จ้า จ้า มาถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อยจ้า
เรียนเชิญเลยค่ะ
เข้าแถวถ่ายรูปลูก มินน้อย มินน้อย
ขอส่งงานด้วยนะคะ
มา มินน้อย วิ่ง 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 วิ่ง
ไปเร็ว อยู่ข้างพี่น้ำมนต์เร็ว ไม่เป็นไร
เอาขวดน้ำวางไว้ เดี๋ยวถ่ายไม่สวยไม่เห็นเลย
ไปนั่งก็ได้ค่ะ นั่งก็ได้ มันซ่อนเดี๋ยวโพด
เข่าไม่ได้
มาเลยค่ะ มาเลย เออ นั่งก็ได้ เออ มิวพาน้อง มิวพาน้องขยับขึ้นมา มิว เออ มันจะได้รูปงามๆ
โอ้ รำแล้วหิวน้ำเนาะ
หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าภาพชื่อคุณอะไรคะ
ป้านิด
ป้านิดนะคะ เจ้าภาพชื่อป้านิด
นะคะ
ป้านิดค่ะ
ให้คุณป้านิด
ค่ะ ขอให้ป้านิดนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอหน้าที่ทั้งการงานทั้งเงินของป้านิดก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ ขอให้ป้านิดโชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ